สวัสดีครับ
สวัสดี
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอชิตติดจอ
แม่
โอ้ไม่ใช่อันเนี้ย อันนี้หลุดคอนเซปต์อ่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้พวกเราสามคนจะต้องหล่อต้องสวยนิดนึง
ใช่
ครับผม
เพราะว่ารายการของเราจะมาเสียชื่อไม่ได้
ใช่ค่ะ
กับมีแขกรับเชิญที่แบบน้องๆรุ่นกุ๊กติ๊กติ๊กแต่ทำตัวหล่อเรามา
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องกันริกแล้วก็โตโน่
ใช่ค่ะ
มาเยือนถึงถิ่นช่องเจ็ดสีของเรา โดยเฉพาะแบบโตโน่มาโตโน่ you I and you we same same same
บอกได้คำเดียวว่าโตโน่วันนี้โตแน่
โตแน่
ครับผม
มากนะน้องๆถึงขั้นไม่นอนแล้วมากันเลยแฟนๆมารอกันแน่นเลยเสน่ห์แต่ละคนนะหรือร้ายจริงๆเอาแฟนคลับในกระซิบมาบอกว่าสามคนเนี่ยรวมตัวทีไรนะหล่อกินกันไม่ลงกินไม่ได้อะชาวแล้วแถมไม่พอนะยังร้องเพลงพี่เจด้วยแล้วก็ร้องเพลงไสยศาสตร์ของพี่เชาด้วย
ร้องเพลงพี่เชาด้วยเหรอคะ
แน่นอนครับเราคงกินกันไม่ลงหรอกครับเพราะว่า กินไก่กินหมูกันดีกว่านะครับ
หมายถึงว่าตัวตนความเป็นตัวตนความน่ารักแต่ละคนอะไรอย่างนี้
ไม่เหมือนกันนะครับมีแตกต่างกันออกไปแต่เพียงแค่ว่าเวลามารวมตัวกันแล้วมันกลมกล่อมแค่นั้นเอง
อย่างพี่โตโน่ก็จะประมาณแบบว่า
เรียนหนังสือไม่เก่ง
ดิบๆเถื่อนๆอะไรอย่างงี้ฮะ
ด้วย
ใช่ครับผมครบเครื่องกลิ่นเท้าเขาเนี่ยนะครับโอ้โหคุณพระ ถุงเท้า ซักซักบ้างไหมพี่ซักบ้างไหมพี่อะไรอย่างงี้ครับสำหรับกันก็คงจะเป็นคนประมาณว่า
หล่อเท่ perfect เขาต้องเป๊ะมากนะครับทรงผมแม้แต่เส้นเดียวของเขาที่อยู่บนหัวเขานั้นอย่าอย่าพี่จับไม่ได้พี่จับไม่ได้อย่างนี้คือเป็นเป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับห้ามแตะต้องผมของการขณะทำงานนะครับผมเขาจะหล่นแม้แต่เส้นเดียวไม่ได้อย่างนี้
ส่วนเล็กก็จะเป็นแบบพวกแบบ ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนะครับผมแบบว่าไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคิดอะไรแบบบุ๊กอะไรแปลกๆแปลกๆอะไรพวกนี้ได้ดูละครไหมได้ดู
ได้ดูครับ
ได้ดูในละครก็จะเป็นคนที่แบบ แสดงออกเยอะนิดนึง มากกว่าตัวจริงแต่ตัวจริงก็แสดงออกเยอะอยู่นะ
พี่เจนะครับก็พี่เจเนี่ยเราจะต้องนึกถึงพี่เจทุกปีว่าจะมีเทศกาลกินเจ
ดีใจมากที่ได้ขึ้นเวทีของคอนเสิร์ตของพี่เต๋อเรวัตกับพี่นะครับ ปลื้มพี่มากๆครับสักสองเพลง
อ้าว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 ใจเรานั้นชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอประมาณนี้ไสยศาสตร์เป็นเรื่องประหลาดนะไสยศาสตร์เป็นเรื่องประหลาด
ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับ
เราชื่นชมพี่เชามา
ครับได้ข่าวเป็นเพลงใต้ดินก็ระวังตัวให้ดีนะครับเขากำลังไปขุดดินกันอยู่ <laughs> ขุดดินจับอยู่
คนครับไม่ใช่หัวมันคนครับไม่ใช่หัวมันครับจะไป โอ้กัน
หมอชิตติดจอ
ไม่น่าละมีแฟนๆเยอะแยะเลยเพราะน่ารักนะแต่ละคนเขาพูดจา
แสดงว่าเรนฟังเพลงกว้างมากเลยนะสามารถร้อง The Killer ได้
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมแล้ว
เหรอ
ใช่ใช่เจกับน้องหมิวรู้จัก กระจับปีไหม
ไหนอะไรนะ
กระจับปีหมิว